สัมภาษณ์ข่าวน้องนุกทุกคน เออนักข่าวมาสัมภาสัมภาษณ์น้องเชิญนักข่าวมาสัมภาษณ์น้องในงานด้วย คือน่ารักมาก เอฟ ซี เยอะมากทุกคน เยอะจริงๆบอกเลย น่ารักมาก อืม ใดๆคือ โอ้เห็นแล้วขนลุกค่ะ ขนลุกของฉัน คนเยอะจริงๆ ก็สองพันกว่าคนเนาะทุกคนขนาดมาไม่ครบนะ ขนาดมาไม่ครบนะเนี่ย คือแบบ บอกเลยสัมภาษณ์ดี ดูน้องทุกคนดูน้อง ดูน้อง ดู เอฟ ซี ละกัน ดู เอฟ ซี ละกัน คิดดูขนาดไหน
ให้หนึ่งชิ้นคนเดียว
ให้หนึ่งชิ้นคนเดียว
เดี๋ยวเอาไปชิ้นเดี๋ยวไปเอาชิ้นใหญ่ให้
เออได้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 โอเคนะคะ
เออเออเออ
พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ
เขา เขาสัมภาษณ์สื่อ
พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมนะด้านหน้านะคะสำหรับช่วงสัมภาษณ์สื่อนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆ
เอาเหรอ ไม่ถ่ายก่อน
สวัสดีครับพี่พี่ๆครับ
ราเชียบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อแล้วยังตลกอีกอ่ะ
อะไรนะ หลอกมันตัวจริงเลย คือคืออะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้ตัวปลอมอ่า
มานี่นี่มานี่มองตรงนี้เอามาไป
ครับ
อ่ะวันนี้เลยอ่ะครับ
อ่ะพี่นุกขาวันนี้
อ่าแป๊บนึงติดกล้องก่อน ติดติดไมค์ก่อนเออ
ครับโอ้โหเต็มตัวเบิดเลย
เต็มตัวไปเลย
ครับ
Happy Birthday คุณนุกค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากๆครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีใจมากๆเลยที่วันนี้พี่ๆสื่อข่าวมาเยอะมากๆ
ปีที่แล้วไปขอนแก่นนะ
อ่าใช่ใช่ใช่จำได้จำได้ วันนั้นที่ไปขอนแก่นนักข่าวน่าจะแสนกว่าคนใช่ไหมที่ที่ไป
สองแสนสองแสนกว่า
อ่า อะไร
หันมามองตรงกลางลูกรัก
อะไร
อ่ะอ่ะอ่ะวันนี้ก่อนเป็น
ครับ
ความรู้สึกเลยอ่ะความรู้สึกตอนนี้เลยนะตอนนี้เลย
ไงบ้างเออไงบ้าง moment วันนี้
ดีใจมากครับ คือทีแรกต้องบอกเท้าความไปก่อนว่า ก่อนที่เราจะจะเปิดอ่ะเราว่าเราเราคุยกับทีมงานว่าจะรับแค่พันคน
เออ
เราไม่คิดว่า เอฟ ซี จะมาเยอะขนาดนี้
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยคิดไปคิดมาเราก็เลยตกลงกันไปกันมากับทีมงาน
อ่ะฮะ
ไปมาก็เลยลงตัวกันที่ สองพัน เพราะว่าปีก่อนอ่ะมันพันสามร้อยกว่าคนใช่ครับ
อืม
ทีนี้ ก็เลยคิดว่าเออเผื่อเผื่อเรามาจัดที่กรุงเทพแล้วแล้ว เอฟ ซี จะเยอะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเราก็เลยเปิดบัตร สองพัน คนแล้วก็เลยตอนนั้นอ่ะจำได้ว่าวันนั้นอ่ะเราเราขายบัตรประมาณ สามสิบ นาที
อือฮึโซเอาเลย
พันเจ็ดร้อย กว่าคนฮะ
อืม
ใช่ใช่ก็โซเอาแป๊บเดียว
อืม เอออย่างปีนี้ทำไมถึงมาจัดที่กรุงเทพคะพี่นุ๊กค่ะ
ใช่ คือนุกจัดอยู่ขอนแก่นตลอดเลยครับตั้งตั้งตั้งแต่ นุกเริ่มเริ่มมีมีพี่พี เอฟ ซี กับกับปลายปลายครับก็จัดขอนแก่นตลอดแล้วทีนี้คนที่อยู่
อือฮึ
เอฟ ซี
ในกรุงเทพ
ที่เขาติดตามนุกปายเขาก็อยู่กรุงเทพเยอะมากๆแล้วแล้วเขาก็เดินทางไปหาพวกเราในทุกๆปีอะไรเงี้ยเราก็เลยเอ้ยงั้นปีนี้
อ่าฮะ อืม
เรามาจัดอยู่ที่นี่ดีกว่าให้พี่ๆที่เขาเคยไปหาเราอย่างเงี้ยให้เขาสบายบ้างอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เออ อืมก็อยากให้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย
ใช่ใช่ใช่ครับ
พอมาเจอเป็นยังไงบ้างแบบโอ้โห
ยิ่งใหญ่เหมือนเดิม
มัน มันเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีพี่นุ๊ก
ใช่ใช่ฮะแต่ในใจนุกทีแรกนุกก็คิดว่า เฮ้ยคนเขาจะมาหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ย
อืม
เออ
พอเห็นนี้เป็นไงคะน้ำตาไหลไหมคะ
น้ำตาไหลฮะ
ไม่เห็นเลย
อะไรนะ
<laughs>
ไม่จริงๆคือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะมาเยอะขนาดนี้แล้วแล้วเราเปิดขายบัตร ผลปรากฏว่ามันเกินคาดมากๆแล้วเรามาวันนี้เรายืนอยู่บนเวทีมันรู้สึกว่า
อืม
โอ้โห มันเหมือนกับ ช่วงที่นุกปายออกคอนเสิร์ตแรกๆอ่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ฮะมันมันมัน moment นั้นมันกลับมา คนมาเยอะมากๆเราเดินลงมาเหมือนกับแบบ เหมือนซอมบี้อ่ะที่เขาจะเข้ามา กระชากเราอะไรเงี้ยจะเข้ามากัดคอเราอะไรเงี้ย
อืม
คุณเดินดูยังครับบูธชอบบูธไหนเป็นพิเศษฮะ
ครับผมอ๋อที่ที่มีเงินฮะชอบชอบที่มีเงิน
อืมอย่างปีนี้เห็นเป็นแฟนเห็นแบบมูลค่าแปดหลักเลย แปดหลัก
สิบล้านสิบล้าน
ประมาณสิบ
โอ้โหเยอะเกินพี่
จริงๆจริงๆเป็นยังไงบ้าง
รวมมาให้แล้ว
ใครรวมให้
นี่
อย่าพูดไปเดี๋ยวก็ข่าวออกสรรพากรมาเต็มเลย
อ่ะบอสนุกค่ะ
ครับอุ้ยอย่าอย่าเพิ่งบอสเลยฮะช่วงนี้ช่วงนี้พักบอสไปก่อนนะ
อืม ด้วยวัยเราอ่ะยี่สิบแปดแล้วเรารู้สึกว่ามันมันมันโตขึ้นไหมคะพี่นุ๊กขา
ครับ โตขึ้นครับ
อืม
โตขึ้นเหมือนกับชื่องานเลย
อืมอืม
Growth with นุก
อือฮึ
ก็คือ มัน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  คำคำพวกนี้มันมาจากคำว่าเติบโตไปด้วยกันกับนุกธนดลนุกรู้สึกว่า ตัวเองอ่ะ มาในปีนี้ อาจจะไม่ได้เดินทางมาหลายปีเหมือนรุ่นพี่ศิลปินเขาที่เดินทางมาสิบปียี่สิบปีอะไรเงี้ยของนุกของนุกของปายอาจจะเป็นเวลาวันเวลาแค่
โอ้ย
สี่ สี่ปีห้าปีอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นสี่ปีห้าปีที่หินมากๆสำหรับนุกปาย
เออ
มันสอนอะไรนุกปายได้เยอะแยะมากมายเลยใช่ครับแล้วแล้วมันทำให้มันมันมันหลอมทำให้นุกกับปายหรือรวมถึง เอฟ ซี พวกเราอ่ะ
ค่ะ
มันทำให้แข็งแกร่งขึ้นมากๆมาในปี